สวัสดีครับ ก็วันนี้นะฮะ เอ็ม เอ bmax ล้อโต นะครับ ย้ำอีกครั้งว่านี่เป็นเพียงแค่แนวทางการแต่งเท่านั้นนะฮะ ปัจจัยในการเอาชนะนอกเหนือจากลายสนามก็การเซตเบรกเซตรถ การเลือกใช้เฟือง การเลือกใช้มอเตอร์ การเลือกใช้ในหลาย ๆ อย่างนะฮะ ไม่ได้ปัจจัยไม่ใช่แค่แนวแนวทางการแต่งรถอย่างเดียวถึงจะชนะ แต่ว่าต้องอิงหลาย ๆ อย่างเข้าด้วยกันนะครับ นี้เป็นเพียงแค่แนวทางการแต่งเท่านั้น ส่วนใครจะเซตยังไงก็อยู่ที่ว่าคุณเอาแนวการการวางกันชนแบบไหนมาใช้บ้างให้มันเข้ากับสนามแค่นั้นเองนะฮะโอเค นี่คือล้อโต สามสิบสองมิลลิเมตร ล้อล้อคาร์บอนแบบตัน ยาง hard นะฮะ เพื่อให้คอนเซปต์เข้ากับตัวรถนะครับ ตัวนี้ก็ใช้แกน เจ็ดสิบสอง มิลนะฮะ เนื่องจากว่าตัวล้อเป็นแกนยื่นเท่านั้น พอใส่ตัวแกนแกน เจ็ดสิบสอง มันก็จะพอดีเป๊ะเลยนะ ไม่มีเลยนะฮะ ด้านในใส่อะไรบ้าง ด้านในก็ใช้เฟืองสี่แล้วก็ลูกปืนเฟืองเป็นลูกปืน roller หรือ เอ โอ ห้าสองศูนย์ นะฮะ เอ โอ ห้าสองศูนย์ เป็นลูกปืน roller ที่ใส่กับเฟืองมอเตอร์กลางได้นะครับ แต่ถ้า เอ โอ หกสองศูนย์ จะใส่กับเฟืองมอเตอร์หัวเดียวนะฮะ มอเตอร์กลางใช้ได้แค่ลูกปืน roller เท่านั้นนะ เอ โอ ห้าสองศูนย์ นะฮะ จริงๆมันมีวิธีการดามเฟืองด้วยตาไก่นะครับ แต่แต่ว่า เอ็ม เอ ไอ้รุ่น B-Max ผมไม่รู้ว่าเขาอนุญาตหรือเปล่า ก็เลยไม่ได้ใส่ลงไปนะฮะ ประมาณนี้ เพราะเดี๋ยวเกิดผมบอกว่าใส่ได้แล้วไปแข่ง B-Max ขึ้นมาเขาบอกใส่ไม่ได้ก็จะงานเข้า ผมก็เลยไม่ใส่ดีกว่าเพื่อความชัวร์นะฮะ แต่ถ้าใครอยากรู้ก็ลองไปสอบถามดูของเวลาเราไปแข่งอ่ะพวกกรรมการว่าใส่ลูกปืนใส่ใส่ตะไก่ตรงนี้ดามสองด้านเพื่อดามเฟืองได้ไหม ต้องถามดูนะฮะ ต้องถามดู ตัวนี้ใช้สะพานไฟสีทอง Gold Terminal for เอ็ม เอส Chassis พวกตระกูลมอเตอร์กลางนั้นสะพานไฟทองใช้ร่วมกันได้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม เอ เอ็ม เอส นะฮะ ใช้ร่วมกันได้นะครับ แต่ชื่อของไอเทมตัวสะพานไฟสีทองจะเป็นสำหรับ เอ็ม เอส แต่ เอ็ม เอ ก็ใส่ได้นะฮะ ตามนี้เลย เรื่องนี้จบไป ต่อมา ตัวนี้ใช้ underguard ในการทำเพราะว่าถ้าในกรณีเราใส่เบรก ไม้ตีมแล้วใส่บูทได้ไหมให้มันย้อยลงมาได้ใส่ได้แต่ว่า มันก็ต้องยืดลงมาเยอะหน่อยนะฮะเพราะว่าล้อมันเป็นล้อโตแล้วโอกาสที่ตัว น็อตจะงอก็สูงอยู่นะฮะเพราะว่ามันมีแค่บูทรองเนาะ โอเคเสาที่ใช้เป็นเสาที่ร้อยขึ้นมาจากช่องตรงนี้ รูล็อกตัว underguard ใช้ความยาวประมาณสามสิบมิลลิเมตรทำไมต้องใช้สามสิบมิลลิเมตรเพราะว่า เพื่อให้ใส่ตุ้มได้ใส่ตุ้มด้านหน้ากดหัวได้ ด้านหน้าใช้กันชนสามมิลหรือใครจะใช้ multi หรือกันชนหน้าแบบไหนก็ได้แล้วแต่แต่เพื่อไม่ให้มันซ้ำ กับคลิปก่อนหน้านี้นะฮะเราจะทำการแนวเราจะทำการวางแนวกันชนไม่ให้ซ้ำกันในแต่ละคลิป เพื่อเป็นตัวเลือกให้เพื่อนๆนะครับ เราก็จะใส่กันชนสามมิลด้านหน้าแทนนะฮะหรือใครมีกันชนหน้า เอ อาร์ หรือว่าภูเขาก็ใช้ได้หมดเลยนะฮะ ตัวเสา เป็นเสาน็อตหกเหลี่ยมนะครับ ซึ่งจริงๆมันเป็นเสาตุ้มแต่ก็มีความแข็งทนทานสามารถเอามาใช้แทนน็อตได้นะฮะตัวนี้มีความยาว ยี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับ ใส่ด้วยอะไรสอยด้วยตัวลูกปืน roller เก้ามิลและตามด้วยโลถ้วยเก้ามิลแล้วก็ต่อด้วย น็อตตัวเมียยึดหนึ่งครั้ง และตามด้วยตัวบูท บูทนะฮะ บูทสามมิลลิเมตรเนาะ แล้วก็ใส่ ball cap เข้าไปนะฮะ จากนั้นเราก็ทำการสอยใส่ลงมานะฮะกดใส่ลงมาปกติ นี้ แล้วก็ทำการยึด ถ้าใครไม่อยากให้ตัวกันชนเอ้ยเป็นรอยเราสามารถใส่ ตัว แหวนรอง roller และตามด้วย ตัวน็อตกันคลายแล้วก็ใส่น็อตตัวเมียเข้าไปนะฮะ ยึดก่อนหนึ่งชั้นเพราะว่า เราจะใส่ตุ้มด้านหน้านะครับ เราเลยต้องทำการยึดก่อนหนึ่งชั้นนะฮะ จากนั้นเราก็จะใส่ตุ้ม น้ำหนักตุ้มจะใส่เท่าไหร่ก็ได้ เนื่องจากมอเตอร์มันอยู่ตรงกลางนะฮะ แต่ถ้าใส่หนักมากก็ระวังรถพลิกนะ รถมันอาจจะกระดกขึ้นแบบนี้ได้นะฮะ เพราะว่าหนักเกินไป ด้านหน้าเรียบร้อย ด้านข้าง ด้านข้าง เพื่อความรวดเร็วและง่าย เราจะใช้ปีกข้าง เอ็ม เอ นะครับ แต่ถ้าปีกข้าง เอ อาร์ ใส่ได้ไหม เอ ปีกข้าง เอ อาร์ ก็ใส่ได้ แต่ว่าประเด็นคือ มันจะไม่ลงล็อกพอดี มันต้องมีการเอียงเล็กน้อยนะฮะ มันถึงจะใส่ได้นะฮะ ทำไมต้องเอียงเล็กน้อย เพราะว่าตามแล้ว ตัวปีกข้าง เอ อาร์ เนี่ย ตัวปีกเนี่ยนะ มันจะยุบ มันจะติดด้านในแบบนี้ มันจะไม่ยื่นออกมาแบบนี้ แต่ถ้าใครไปใส่ยื่นอย่างนี้ ตัวหัวเนี่ย หัวกันชนอาจจะไปขูดกับขอบรางได้นะฮะ ประมาณนี้ แล้วส่วนตรงเนี้ยของ เอ็ม เอ เนี่ยนะ รูด้านในเนี่ย มันไม่ได้แน่น รูด้านในมันเป็นรูแบบหลวม ประมาณ สองมิลลิเมตร ก็คือเหมือนแบบ พวกรูพวกกันชนน่ะ ก็คือเสียบน็อตไปแล้วมันไม่ต้องขันมันทะลุเลยนะ ฉันทำให้ ถ้าให้แนะนำก็ใช้ปีกข้าง เอ็ม เอ ว่าจะดีกว่านะฮะ แต่บางคนมันก็อยากได้ระยะที่ยื่นออกไป ก็จะเป็นปีกข้าง เอ อาร์ จะเหมาะสมกว่านะครับ แต่ถ้าใครไม่เน้นการยื่นเน้นแบบพอดีพอดีก็ปีกข้าง เอ็ม เอ จบ เสร็จเรียบร้อยนะ ตุ้ม ตุ้มนี้ยึดด้วยเป็นความยาว ยี่สิบห้า มิลลิเมตร แล้วใส่ตุ้มตบ สองชั้น ตุ้มแบบนี้หาได้จากตัว เอ อาร์ ปีกข้าง เอ อาร์ จะเป็นสีทอง แต่ถ้าสีเงินก็จะเป็น limited นะฮะ แล้วก็ใส่บอลจะใส่ ball cap หรือว่าจุ๊บยางก็ได้ตรงนี้นะ อ่ะ ต่อมาด้านหลัง ด้านหลังให้ใช้ตัวน็อต ตัวเสา สามสิบ มิลลิเมตร แล้วก็ อย่าลืมใส่ตัว บูท หนึ่งจุดห้า มิลทำไมต้องใส่บูท หนึ่งจุดห้า มิลคือมันเป็นอย่างนี้ สังเกตตัวด้านหลังใช่ไหมด้านหลังเนี่ย ป่ะ มันจะมีส่วนเดินขึ้นตรงนี้เห็นไหม นี่แหละ ถ้าเราใส่โลสิบเก้ามิลเข้าไปเลยตรงๆตัวด้านขอบโลก็จะติดโค้งตรงนี้ ติดส่วนโค้งตรงนี้ทำให้ขยับยากขยับไม่ได้ฉะนั้นควรมีบูท หนึ่งจุดห้า มิลรองไว้ก่อนเพราะโลสิบเก้ามิลจะสอยขึ้นกับตัวรูน็อต รูน็อต เอ็ม เอ นะฮะ จะใส่ ด้านหลังหรือด้านหน้าตามสบายแต่ถ้าอยากให้ตัว ตัวกันชนมันติเนี่ย มันยึดแบบพอดีพอดีจุดตรงนี้ให้ใส่ด้านในนะฮะ อันนี้เราก็จะมาใส่ด้านในกัน ตรงนี้เวลาขันมันจะเมื่อยนิดนึงเพราะว่ามันเป็นแบบระยะยาวนะฮะเป็นน็อตยาวนะ ขันครั้งแรกมันจะใช้เวลานานหน่อยเพราะว่ามันต้องเจาะเกี่ยวเข้าไปแต่ถ้าเกิดว่า ใช้ไปนานๆเนี่ยขันไปนานๆก็จะง่ายขึ้นแต่ก็จะเมื่อยเหมือนเดิม ซึ่งเดี๋ยวผมจะขันให้เสร็จลอยโดยการ skip ไปนะฮะโอเคเดี๋ยว skip แป๊บ โอเคครับหลังจากที่เรา skip การขัน โลสิบเก้ามิลก็เป็นที่เรียบร้อย เนี่ย ผมจะมองยังไงให้มันแบบชัดๆดีเนาะ เห็นไหม ถ้าไม่มี บูทรองไว้ตัวโลด้านขอบด้านในจะติดกับตัวโครงพอดีขูดโค้งนะฮะ นี้ต้องไว้ระยะนิดนึง โอเคต่อมา ตัว กันแขวน ไอตัวกันแขวนเนี่ย มันติดได้เลยนะเพราะว่ามัน มันจะแบบว่ายังไงมันคือมันไม่ชนอะเอาง่ายๆมันติดได้เลย เห็นป่ะ ขอบโล ไม่โดนกัน ก็ติดไปเลยนะฮะ ติดยังไงดีจะกลับซ้ายกลับขวาต้องกลับด้านนี้เนาะมันจะมันจะง่ายกว่า โอเค ขันน็อต เอ๊ะผมเอาสกรูไว้ไหนอ๋อสกรูเจอแล้ว แต่ถ้าใครเห็นว่ามันติดไอตัวโลมากไปก็ ใช้บูทลองให้มันยืดลงมาหน่อยก็ได้นะฮะ ไม่ผิด อันเรียบร้อย โอเคต่อมานะฮะ ทำอะไรต่อก็ ใส่กันชน ตัวนี้ จะเป็นมันติ เดี๋ยวเราแกะตัว ที่ใส่เบรกก่อน ไอตัวเนี้ยสมมุติถ้าเราใส่โลแบบว่าเสาโลด้านในใช่ไหม เราจะใส่เบรกมันตีแบบสองแผ่นไม่ได้เพราะว่า เนื่องด้วยสรีระของโครงเนี่ยมันยึด นี่นะฮะ สรีระของโครงเนี่ยมันมีจุดตรงนี้ยื่นมา ทำให้เราใส่มันตีแบบเบรก แผ่นใหญ่ไม่ได้เหมือนที่ผมเคยสอนแต่ถ้าใครดูคลิปนี้คลิปแรกแล้วงงว่าเบรกมันตีสองแผ่นซ้อนในยังไงเดี๋ยวผมแปะไว้ที่ท้ายคลิปนะฮะ ตัวนี้ก็สามารถใส่บูทยึดได้เลยแต่ถ้าใครแบบว่าอยากได้ความมั่นคงมากกว่านี้ก็สามารถยึดน็อตสองรูตรงนี้ได้นะฮะ แต่ถ้าใครไม่ได้สนใจก็ยึดแค่ตัวโลก็พอเพราะว่าตัวโลมันประกบกับตัวโครงอยู่แล้ว บูทเราก็จะใช้บูทเจ็ดมิลแล้วก็บูท หนึ่งจุดห้า มิลนะฮะก็เป็น แปดจุดห้า นะฮะ จากนั้นเราก็ใช้ล็อกนัทยึดไป ส่วนใครที่ตามหาอะไหล่แต่ง เพื่อจะทำตามคลิปผมอะสามารถนึกไม่ออกอย่าไปซื้ออะไรก็สามารถซื้อได้ที่ร้านไวรัส mini โฟร์วิลนะฮะจำหน่ายรถและอะไหล่ทามิยามีลิงก์เพจอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะฮะ มีส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าบอกว่าจะแจ้งมาบอกว่ามาจากช่อง White Cat เนาะ ตัวนี้เป็นเสา เสา เสายี่สิบมิล สิบเก้าจุดเจ็ดห้า ตีไปยี่สิบมิลนะฮะหรือใครจะเอาเสาที่มันยาวกว่านี้ก็ได้แล้วแต่เลย ไม่มีผิดไม่มีถูก นะครับ บูทที่ใช้รองนะฮะก็จะเป็นบูทสิบสองมิลแล้วก็ตามด้วยสิบสามมิลนะเอ้ยตามด้วยสามมิลก็เป็นสิบห้ามิลนะฮะ ยึดกับตัวมันติ นะฮะ ใส่รูไหนก็ได้ เข้าไป กด กดที่หัวน็อตกันหลุด แล้วก็ หมุนด้วย ล็อกนัทเบาๆก่อน จากนั้นให้เอา หัว สกรู ทิ่มไว้ แล้วหมุน ด้วย ตัวขานบล็อก ให้แน่น ตัวนี้เป็นไม้ตีมที่ทำเบรกฉะนั้นควรที่จะ คว้านให้มันเรียบจะได้ใส่เบรกได้นะฮะ ตามนี้เลย หวังว่าจะถูกใจและเป็นแนวทางในการเอาไปแต่งนะฮะสามารถดูรวมๆกันหลายๆคลิปเราไปแต่งเป็นแบบสไตล์ของตัวเองได้ตามความเหมาะสมของสนามนะครับ คลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้นะฮะชอบถูกใจกดติดตามนะครับสนับสนุนกันดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้นะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ